ครับวันนี้นะครับช่างต่ายก็จะมาตัดออโต้นะครับ เป็น ตัดวงกลมนะครับ เราก็ปรับตั้งหัวนะครับ เนื่องจากพื้นที่ไม่สม่ำเสมอกันเท่าไหร่ อันดับแรกเลยเราก็จะมาตั้ง หัวแก๊สนะครับ ปรับความสูงของแก๊ส ของหัวแก๊สนะครับ ให้พอดี ในระยะที่ตัดขาดนะครับ แล้วก็ กด ออโต้นะครับ พร้อมกับ run เครื่อง นะครับ แก๊สก็จะวิ่งไปนะครับ ที่จุดที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็ ตั้งให้ตรงกับรูนะครับ ตรงกับรู นะครับ พอฮีทได้ที่เราก็ run เครื่องนะครับ กดสตาร์ทปุ่มเขียวเมื่อกี้อีกทีนะครับ แล้วก็คอย ปรับระดับขึ้นลงของ หัวแก๊สนะครับ ไม่ให้สูงเกิน แล้วก็ไม่ให้ต่ำเกินไปนะครับ ต้องคอยเช็คดูตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ วงกลมได้ตัดไปแล้ว นะครับ อันนี้คือวงในนะครับ ขาดไปแล้วนะครับ ขาดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาแมนนวล เพื่อเลื่อน โอเค ปรับระดับความสูงนะครับ แล้วก็ ฮิตได้ที่ แล้วก็รันเครื่องได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก สำหรับเครื่องออโต้นะครับ เราก็คอยนี่จะมีตัวปรับระดับขึ้นลงนะครับ มือก็จะสั่นๆหน่อย ลมแรงครับ ลมแรงมาก พัดลม เปิดพัดลม ครับก็ปล่อยเครื่องรันไปนะครับ ระยะสเกลที่เราตัดนะครับ ก็ มาจากที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ในตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ปล่อยเครื่องให้ทำงานไป แต่อย่าลืมนะครับ ต้องคอยปรับขึ้นลงนะครับ สูงต่ำไม่ให้ต่ำเกินหรือสูงเกินไปนะครับ เครื่องก็จะรันไปจนครบรอบวงนะครับ ที่เรากำหนดไว้นะครับ อันนี้เป็นขนาด 7 นิ้วนะครับ โตในก็ประมาณ 2 นิ้ว สำหรับ ใช้กับงาน เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ หัวปิดนะครับ ท่อของ ปั๊ม submerse นะครับ ขาดไปแล้วนะครับ หลุดลงไปแล้ว โอเค